น้องไอซ์แสงภู เธอเข้าตอนป.5 หรือเปล่านะจำไม่ได้ โอ้ หลงรักเธอมาก แต่ละวันผมไม่อยากจะหยุดเรียน ผมอยากจะมาเพื่อพบเธอ ตอนนั้นบอกรักไปสารภาพรักไป ปรากฏว่าไอซ์ไม่เอากู <laughs> น้องไอซ์ไม่เอากู ผิดหวังมากมันจุกโอ้มันประถมมันจุกอกหัก อยากจะร้องไห้มากๆเลยแต่ไม่มีเหตุผลพอที่จะร้องไห้วันนั้นเดิน เข้าแถว เดินขึ้นมาจากชั้นเรียนขึ้นตรงบันไดตรงกลาง เดินขึ้นบันได เหมือนคนไม่มีแรงโหเหมือนคนซึมเศร้าอยากจะร้องไห้ และในตอนนั้นเองก็มีผู้มาปลดปล่อยผม จากความทุกข์ระทมทั้งปวงไอ้เจลูกครูประเสริฐ มึงเดินมาข้างหลังกู มึงบรรจง เคยเล่นนะประถมก็เคยเล่น มันชื่อ แบบ เต็มเหนียวกูเลย เต็มที่แบบขี้หักในเลย อู้แบบมันจุกอะทั้งจุกแบบตอนนั้นหัวใจก็เจ็บมากกูร้องเลย กูร้องไห้ฮือเลย ไอ้เจเห็นเพื่อนร้องไห้เห็นกูร้องไห้ตายห่าแล้วถ้าครูมาเห็นตอนนี้ ไอ้เจกูเดี้ยงแน่ไอ้เจมากับเพื่อนสองสามคนจำไม่ได้ว่าใครเหมือนกันน่าจะไอ้โม่ง ปลุกกูใหญ่เลยเขย่ากูใหญ่เลยเฮ้ยกูขอโทษ ไม่ต้องเพื่อน กูขอบใจมึงว่ะกูอยากร้อง โอ้โหว่ามึงโหมึงไม่มีอะไรทำใช่ไหม ผมก็ไอ้ลำพังท่าเดินเราตอนขึ้นบันไดมันก็น่าสงสารอยู่นะมันมามึงไม่สงสารกูเลยมึง เต็มที่เลยโอ้โห จุกดิ้นอยู่ตรงบันไดเลยทั้งจุกทั้งจะฮาตัวเอง ทั้งอกหักจากน้องไอ้มันระทมขมขื่นไปหมด คิดแล้วสังเวชตัวเอง ตั้งแต่เรียนมานะอนุบาลประถมมัธยม ผมจีบผู้หญิงไม่น่าจะต่ำกว่าสัก30 40 50 คน ไม่ติดสักคนเลย หล่อกินไม่ได้จริง พูดถึงเพื่อนรักที่สุดของผมตอนประถม เป็นเพื่อนที่ผมภูมิใจมากเวลาได้เดินเคียงข้างกับมันไปไหนกับมัน กูมีความสุข กูรู้สึกเด่นกับมึง <laughs> ไอ้จิ๊บ ธีรพันธ์ แค่ฟังชื่อก็รู้แล้วมึงรวยมาก ขนาดกูยังแค่ทีละ10มึง ทีละพันเลย <laughs> แม่ไอ้จิ๊บเป็นพี่เลี้ยงเด็ก ใจดีใจดีน้องสาวมันชื่ออีเฟียสอีเฟียส คือเวลาอยู่กับไอ้จิ๊บเนี่ยผมภูมิใจมากสนิทกับมันตอน น่าจะสักป.4 หรือป.5 แหละจะไปไหนไปด้วยกันซี้กันเลย และที่สำคัญเลยคือ เหมือนกันเราหน้าคล้ายๆกัน คือเวลาใครชอบล้อผม ด่าผม ไอ้ห้อย <laughs> กูเดินกับไอ้จิ๊บกูไม่เจ็บเว้ยไอ้จิ๊บห้อยกว่า <laughs> ไอ้จิ๊บห้อยกว่ากู คนที่เดือดร้อนคือไอ้จิ๊บ มึงด่าใคร ไอ้ห้อย คือเราภูมิใจแล้ว มีคนมารับแทนว่ามันห้อยกว่า มันห้อยกว่ากู สนิทกันมากผมสนิทกับไอ้จิ๊บมาก วันหยุดก็โอ้บ้านมันแต่ก่อนอยู่หลังมหาลัยหัวเฉียวอะ นั่งรถเมล์ไปเล่นบ้านมันอะ หลังๆมันย้ายมาอยู่ซิตี้พาร์คแต่ตอนหลังคือเราก็เป็นเพื่อนรักกันนะแต่ไม่ค่อยสนิทกัน ผมได้นั่งกับมัน ตอนประถมนั่งคู่กันเลยเป็นเพื่อนรักกันสังเกตดู ไม่ว่าจะเป็นประถมมัธยมที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเราได้นั่งคู่กันเนี่ยเราจะเป็นเพื่อนรักกันตลอดไปเลยได้นั่งคู่กันได้นั่งกลุ่มเดียวกัน คือไปไหนเราไปด้วยกัน มึงไปเยี่ยว กูไปเยี่ยวมึงไปขี้ กูไม่ปวดขี้กูก็จะรอมึงให้ขี้เสร็จคือไปไหนไปด้วยกันมึงไปซ้ายกูซ้ายมึงขวากูขวา แม่จิ๊บขายขนม ตอนพักเที่ยงก็จะเอาขนมมาตั้งขายอยู่ข้างล่าง คนอื่นต้องต่อแถว จิ๊บไม่ต้องจิ๊บเดินหยิบเลย <laughs> อานิสงส์ของการเป็นเพื่อนจิ๊บหลายคนอยากเป็นเพื่อนจิ๊บไม่ไม่ไม่จิ๊บไม่เอา จิ๊บรักผม จิ๊บรักผมคนเดียว แต่ก่อนพอจิ๊บได้ขนมมาจิ๊บมันก็จะเอามาแบ่งเรา มันรู้เราไม่ค่อยมีตังค์ หลายคนอยากเป็นเพื่อนกับจิ๊บมาก ไม่ไม่ จิ๊บมีขนมเยอะ จิ๊บก็จะมาแบ่งเรา ความทรงจำเกี่ยวกับไอ้จิ๊บ พอตอนเรามาห่างกันตอนป.6 ป.6 เราแยกห้องกัน พอแยกห้องกันแล้วก็ไม่ได้นั่งด้วยกันแล้วไม่นั่งโต๊ะคู่กันแล้วก็เริ่มไม่ค่อยจะเจอกันต่างเวลาไง ก็เลยห่างๆกันไป แต่จิ๊บเนี่ยคือเป็นเพื่อนที่สนิทมากเลยตอนนั้น ตอนป.4 ป.5 เป็นเพื่อนสนิทของผมมากเลย คือเป็นเพื่อนที่เดินแล้วเราภูมิใจ เป็นเพื่อนที่ผมภูมิใจมากน้องบุตร จำน้องบุตรกันได้ไหม จำชื่อไม่ได้เหมือนกันแต่เขาเรียกว่าน้องบุตรน้องบุตรเป็นผู้หญิง คล้ำดำคล้ำแต่ว่าน่ารักน่ารักโตขึ้นผมมั่นใจน้องบุตรต้องสวยแน่นอนน่าจะเป็นคนใต้คนใต้น้องบุตรเป็นคนขี้อาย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 มาก อย่าให้น้องบุตรได้ไปหน้าห้องเป็นอันขาด จะอาย วีรกรรมของน้องบุตร เพราะว่าทุกคนต้องจำได้และประทับใจผมมากเลย ชั่วโมงภาษาอังกฤษ เรียน verb เติม ing ที่แปลว่ากำลังกระทำ ครูก็สอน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 หลักการไปเสร็จปุ๊บ เขียนหน้ากระดานน่าจะเป็นอาจารย์วราพรนะ เขียนบนกระดาน GOING WALKING แล้วก็เรียกเด็กขึ้นไป อ่านทีละคน แล้วลุกขึ้นสิคนแรกคนแรก GOING อ่านว่าอะไร going ดีมากค่ะตบมือ ตบมือ คนที่สอง ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ลุกขึ้น WALKING อ่านว่าอะไรคะ walking เก่งค่ะมาถึงคำของน้องบุตร COM ตัด E ออกเติม ING น้องบุตร ใครอ่านดิน้องบุตรน้องบุตรลุกขึ้นโอ้โหน้องบุตรอายไงน้องบุตรอายอ่านว่าอะไรคะน้องบุตร น้องบุตรลังเล มองซ้ายมองขวา เพื่อนไม่คิดจะช่วยกูบ้างเลยเหรอ ก็นั่งรอฟังน้องบุตรอ่านอยู่ น้องบุตรน้องบุตรน้องบุตรไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ไงแบบ COM ตัด E เติม ING เมื่อกี้ walk walk อ่านว่า walking คำ น้องบุตรคำคำคำกิ้ง <laughs> โอ้โหฮากันลั่นห้องเลย คำกิ้งโอ้โห ผมนี่ อาเลยอาปากฮาเลย หาลั่นห้องเลยน้องบุตรโอ้โหน้องบุตรอาย แม้แต่ครูเองก็เถอะครูเองก็ COMING coming แต่น้องบุตรอ่าน คำกิ้งก็เลยขำกิ้งกันเลย คือผมหาไม่หยุดอ่ะผมหัวเราะจนโอ้โห ท้องไส้มันปั่นป่วน มันโดนใจอ่ะมันโดนใจไม่ถึงไม่อยากจะ รู้ว่าเพื่อนอายแต่มันหยุดไม่ได้อ่ะมันโดนใจอ่ะขำกิ้งอ่ะ ครูจนครูก็บอกหยุดหยุดได้แล้วเพื่อนอาย ทั้งที่ครูเองก็ อันไม่อยู่เหมือนกันอาจารย์เองก็ฮาเหมือนกัน นี่แหละทำให้ไม่ลืมเพื่อน วีรกรรม ยิ่งผมได้พูดถึงเนี่ย รู้สึกว่ามัน อยากกลับมาอีกสักครั้งหนึ่ง อยากกลับไปที่โรงเรียนเก่ากับเพื่อนเก่าๆอยากไปนั่งคุยกัน รำลึกความหลังกันหน่อย ไม่อยากจะคุยเรื่องอนาคตหรือว่าเรื่องปัจจุบันอยากคุยเรื่องถ้าเจอเพื่อนเก่าๆอยากจะคุยเรื่องปัจจุบันหรือเรื่องอดีตมากกว่า มึงจำได้ไหมมึงจำได้ไหมมึงจำได้ไหม มันมีความสุขไง อยากกลับไป ประมาณสักปีหน้า ถือกล้องไปผมจะถือกล้องไป ถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่ง ทุกซอกทุกส่วน ของโรงเรียนเก่าๆที่ผมเคยไปเรียนมา ผมอยากจะบันทึกไว้ มันคือความทรงจำที่ดีอ่ะ อยากจะเก็บไว้ เอาไว้เล่าให้ลูกให้หลานฟัง